สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่รักนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนหนังสือภาษาพาที นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะและเปิดนะคะในบทที่สองนะคะ ซึ่งภาษาพาทีจะเรียนคู่กับทักษะภาษานะคะ นักเรียนเปิดนะคะในบทที่สองนะของภาษาพาที ก็จะเป็นเรื่องแต่เด็กซื่อไว้นะคะ นักเรียนมาดูนะคะ มาดูนะคะมาดู เรื่องย่อนะคะ ชามา เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักกิริยาเรียบร้อยเรียนเก่ง จนใครๆพากันชื่นชมชามาคิดโครงการนะคะ นำขยะมาคัดแยกและนำไปจำหน่ายเก็บสะสมเงินแต่ละเดือนปลายปีก็นำเงินที่ได้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลน โดยครูสมนาช่วยและสรุปว่าให้นักเรียนทุกคนนำขยะ จากบ้านเพื่อ คัดแยกและจำหน่ายให้แก่ร้านรับซื้อของเก่า ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน โดยมีชามาและเพื่อนๆช่วยกันแยกประเภทขยะ เด็กๆสนุกและได้เรียนรู้ระบบการซื้อขาย วันหนึ่งขณะที่ชามาไปซื้อหนังสือที่ห้างสรรพสินค้าเธอเดินผ่านร้านขายตุ๊กตายี่ห้อดัง กำลังลดราคาเธออยากได้จึงขอให้แม่ซื้อแต่แม่ปฏิเสธ แล้ววันศุกร์ก็เวียนมาถึง หลังจากที่ชามาคิดค่าจำหน่ายขยะแล้วครูสมสมนาฝากกล่องเงินให้ชามาถือมาที่ห้องก่อน เพราะต้องแวะห้องพยาบาลดูนักเรียนไม่สบายนะคะ ดูนักเรียนไม่สบายระหว่างทางชามาเกิดความคิดจะหยิบเงินในกล่อง นะคะ ซ่อนไว้ใต้ก้อนหินไอ้ก้อนอิฐข้างทางเดิน แต่ในที่สุดเธอก็ต้องนำเงินไปคืนครูพร้อมสารภาพสิ่งที่เธอทำเพราะเธอไม่สบายใจกลัวคนอื่นรู้และตำหนิเธอทั้งที่จริงไม่มีใครรู้เรื่องนะคะทั้งที่จริงไม่มีใครรู้เรื่อง นี่คือสรุปใจความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ มาดูนะคะคำถามข้อที่หนึ่ง เพื่อนเพื่อนและครูชมความคิดอันชาญฉลาดของชามาในเรื่องใด ก็คือเรื่องการเอาขยะมาขายการนำขยะมารีไซเคิล อันนี้เป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองชามาเสนอให้นำเงินไปทำอะไร และสิ่งที่ชามาเสนอให้นำมารีไซเคิลคืออะไรบ้าง ข้อที่สองคำตอบก็คือซื้ออุปกรณ์ให้โรงเรียนที่ขาดแคลน กระดาษขวดน้ำกระป๋องขวดแก้วนะคะนี่คือคำตอบข้อที่สองนะคะ ต่อไปข้อที่สามครูครูและนักเรียนมีขั้นตอนในการทำงานให้ได้ตามวัตถุประสงค์อย่างไร และใครรับผิดชอบในเรื่องใดบ้าง นักเรียนดูคำตอบก็คือทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนให้ทุกคนนำขยะมาจากบ้าน ชามาและเพื่อนๆดูแลการแยกประเภทขยะ นะคะนี่คือคำตอบข้อที่สามนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ สาเหตุใดที่ทำให้ชามาคิดจะนำเงินส่วนรวมไปเป็นของตนและ ทำอย่างไรที่ให้ได้เงินมาตามต้องการนะคะข้อที่สี่ก็คืออยากได้ตุ๊กตาและจะนำเงินไปซื้อ นะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่า ขโมยเงินที่ได้จากการขายขยะ นะคะอันนี้คือคำตอบในข้อที่สี่นะคะ ข้อที่ห้า เขียนสิ่งที่นักเรียนคิดว่าเป็นความคิดดีและความคิดที่ไม่ดีของชามา ความคิดดีก็คือกล้าทำกล้ารับ ความคิดไม่ดีก็คือโกงเงินส่วนรวมนะคะเป็นคำตอบข้อที่ห้า ต่อไปข้อที่หกนักเรียนเห็นด้วยกับการกระทำของชามาที่นำเงินส่วนรวมไปเป็นของตนหรือไม่เพราะเหตุใด ไม่เห็นด้วย เพราะว่าการโกงเงินเป็นสิ่งที่ไม่ดีโดยเฉพาะเงินส่วนรวมเป็นคำตอบข้อที่หกนะคะ ข้อที่เจ็ดถ้านักเรียนต้องการได้ของเช่นเดียวกับชามาควรทำอย่างไรจึงจะเป็นความคิดดีและปฏิบัติได้จริง คำตอบก็คือเก็บออมเงินที่เหลือจากการไปโรงเรียนอันนี้เป็นคำตอบข้อที่เจ็ดนะคะ ในข้อที่แปด ในเรื่องเทพารักษ์กับต้นไม้ นักเรียนชอบคนตัด ไม้คนที่หนึ่งหรือคนที่สองเพราะเหตุใด นะคะ อันนี้นักเรียนยังนักเรียนฟังนะคะในข้อนี้นะคะ ในข้อนี้ที่คุณ ในข้อนี้นะคะ ในข้อชายชายตัดต้นไม้ อันนี้ นะคะนักเรียนยังไม่ต้องทำนะคะอันนี้ยังไม่ต้องทำนะคะเราเก็บไว้ก่อนนะคะข้อนี้ไม่ต้องทำนะคะ ข้อที่แปดอันนี้ไม่ต้องทำ นะคะข้อที่เก้าก็เหมือนกันนะคะยังไม่ต้องทำนะคะไว้ให้ครู เล่าเรื่องก่อนนะคะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะให้ทำย้อนหลังทีหลังนะคะ นักเรียนฟังนะคะถ้า นักเรียนจะทำยังไม่ต้องทำนะคะครูก็บอกว่านี้ยังไม่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาเรียนออนไซต์เมื่อไหร่ครูจะให้ทำนะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอบอกคำว่าสวัสดีค่ะ